สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เรามาคุยกันยามแลงนะคะ เพื่อนๆค่ะ อยากคุยอยากคุยนะคะ ครึ่งหลับครึ่งตื่น อยากคุยนะคะ คุยกันยามแลงนะคะเพื่อนๆค่ะ อยากคุยเด้อค่ะ อยากคุยเด้อ โอ้วันนี้ยังไม่ได้ไปเจอเพื่อนเลยเนาะ เพื่อนเป็นยังไงเนาะคิดถึงเพื่อนจังเลยโอ้เพื่อนลงแล้วอ่ะ คิดถึงเพื่อนดาวจัง เพื่อนเราลงแล้วเพื่อนนะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆยามเย็นนะคะ อุ้ยเราลืมเปิด อันนี้หรือเปล่า ลืมเปิดสาธารณะหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเมียวจอมซนนะคะ สวัสดีค่ะเมียวจอมซน เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเนาะครับ <laughs> ไม่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ
สวัสดีเมียวจอมซนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยัง
เป็นยังไงบ้างเนาะเมียวจอมซน เมียวจอมซนเป็นยังไงบ้างเนาะจ้า สบายดีบ่ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจเด้อขอบคุณเด้อค่ะ เดี๋ยวยายดูชม เป็นยังไงบ้างเหมียวจอมซน ร้อนไหมคะ เหมียวจอมซนจมยายอยู่จากทางไหนเนาะเหมียวจอมซนนี่เป็นมาอีกแล้วใช่ไหม ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ เหมียวจอมซนไม่ได้ทำช่องเหรอคะ ไม่ได้ทำช่องใช่ไหมขอบคุณมากๆนะที่มาเข้ามาให้กำลังใจยายนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า เหมียวจอมซนชมยายอยู่จากทางไหนเนาะนี่ คุยกันได้นะคะ ยายเล็กสาวบุรีรัมย์นะคะแต่ตอนนี้อยู่สมุทรปราการเด้อค่ะ ไม่ได้อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ แต่เดิมทีเป็นสาวบุรีรัมย์นะคะ เนาะ นี่ก็มาอยู่สมุทรปราการนะคะแอนสมุทรปราการจ้า ขอบคุณหลายๆ คุยกันได้เด้อ ได้ยินเสียงยายไหมเนาะ ได้ยินเสียงยายฟังชัด